ต้าเจียห่าวสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงข่าวประจำวัน BBC News ครับวันนี้มีข่าวจากแวดวงการศึกษาที่น่าจับตาวิทยาลัยสารพัดช่างพระนครได้ต้อนรับคณะถังเฟิงกัวจี้เจี้ยวอวีหรือถังเฟิง International Education เดินหน้าโครงการความร่วมมืออาชีวศึกษาจีนไทย 210 สาขา ซึ่งมุ่งเป้าปั้น นักสตรีมเมอร์มืออาชีพ สู่ตลาดอีคอมเมิร์ซโลกรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในข่าวครับ วิทยาลัยสารพัดช่างพระนครได้สร้างอีกหนึ่งก้าวสำคัญในการพัฒนาอาชีวศึกษาของไทยสู่มาตรฐานสากล โดยให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากถังเฟิง International Education และดร.สุรพงษ์ เอิมอุทัย ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาอย่างอบอุ่น ณ วิทยาลัยสารพัดช่างพระนคร การมาเยือนในครั้งนี้นำโดยผู้บริหารสถานศึกษานายอุกฤษ วัชรพิริยกุล พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาได้ร่วมกันต้อนรับคณะศึกษาดูงานเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้และหารือเกี่ยวกับหลักสูตร ระยะสั้นที่เน้นการจัดการเรียนการสอนแผนการเรียนเพื่ออาชีพ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการความร่วมมือด้านอาชีวศึกษาจีนไทย 210 สาขา ครั้งที่ 5 อันเป็นโครงการสำคัญในการยกระดับคุณภาพการศึกษาอาชีวศึกษาของทั้งสองประเทศ ความร่วมมือนี้ไม่เพียงแต่เน้นการพัฒนาทักษะวิชาชีพในหลากหลายสาขาเท่านั้นแต่ยังมุ่งเน้นการตอบสนองความต้องการของตลาดแรงงานยุคใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปั้นนักสตรีมเมอร์มืออาชีพเพื่อรองรับตลาดอีคอมเมิร์ซทั่วโลกที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วสะท้อน ให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลของโครงการในการสร้างบุคลากรที่มีศักยภาพและตรงกับความต้องการของอุตสาหกรรมในอนาคต การดำเนินงานภายใต้โครงการความร่วมมือด้านอาชีวศึกษาจีนไทย 210 สาขา เป็นเครื่องยืนยันถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นและความมุ่งมั่นของทั้งไทยและจีนในการพัฒนาการศึกษาอาชีวศึกษาให้ก้าวหน้าและเป็นที่ยอมรับในระดับสากล ซึ่งจะนำมาซึ่งประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียนและภาคเศรษฐกิจของประเทศต่อไป ถังเฟิง International Education หรือถังเฟิงกัวจี้เจี้ยวอวีเป็นองค์กรที่มุ่งเน้นการส่งเสริมความร่วมมือด้านการศึกษาระหว่างประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการยกระดับคุณภาพการอาชีวศึกษามีบทบาทสำคัญในการเชื่อมโยงสถาบันการศึกษาต่างๆ เพื่อพัฒนาหลักสูตรและเทคนิคการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงานโลกด้วยความเชี่ยวชาญ ในการส่งเสริมความร่วมมือด้านการศึกษาจีน ต่างประเทศถังเฟิง International Education จึงเป็นกำลังสำคัญในการสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพและมีทักษะพร้อมสำหรับการประกอบอาชีพในยุคปัจจุบันและอนาคต สำหรับข่าวสารอื่น ๆ ที่น่าสนใจโปรดติดตาม BBC News ได้ที่ Facebook Fanpage วิทยาลัยสารพัดช่างพระนคร BBC News รายงาน